เอาแล้วก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผม Yik Aloha ในเกม Rust นะฮะใน EP ที่ 6 แล้วนะครับผม โอเค อันนี้ก็ เป็นของที่ผมฟาร์ม มาเมื่อกี้ดีนะ <laughs> รวมกับของเก่าใน part ที่แล้วเพิ่งฟาร์มเมื่อกี้ ปกติผมได้บอกไว้ว่าจะฟาร์มตอนนอกรอบใช่ไหม ผมไม่ได้เล่นเลยฮะ ผมเล่นแต่ Plano Battleground นะฮะ ติดมากตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มออกจากที่นี่กันแล้วนะครับผม ก็ถ้าคุณก๊อฟมาดูก็ ไปช่วยผมสร้างบ้านด้วยนะ <laughs> ช่วยผมสร้างบ้านด้วยนะ คุณจีนะฮะ ไปช่วยผมสร้างบ้านหน่อย แล้วก็พี่อรุณด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปก่อนนะฮะ โอเค ไม้ทั้งหมดเดี๋ยวผมขอนับแป๊บนึงนะ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 11,000 12,000 12,826 นะฮะ 26 ท่อน โอเค เดี๋ยว ผมได้หาทำเลแล้วล่ะ ก็ไม่ค่อยห่างจากที่นี่เท่าไหร่ <laughs> โอเค แต่มันก็ยังเป็นบ้านผมนะ เอาไปหมดปะวะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปก่อนนะฮะ เพื่อไปทำเป็นโครงบ้านก่อน วันนี้ไม่รู้ว่าจะสร้างเสร็จหมดเลยหรือเปล่า ก้อนหินผมเดี๋ยวค่อยนับทีเดียวเลย โอเค ออกทางนี้ปลอดภัยสุดฮะ ไม่รู้ว่าเขาได้สร้าง รอบปืนไว้ตรงไหนอีกบ้างฮะ ผมไปทางนี้ดีกว่า เพราะเมื่อกี้ผมวิ่งกลับมาทางนี้ โอเค เห็นให้เก็บนิดนึง นี่ฮะที่ผมวงไว้ในแผนที่นะครับ ผมอาจจะไปอยู่ตรงนั้น แต่ดูก่อนว่ามันมีบ้านคนหรือเปล่า ถ้ามีบ้านคนเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนแผนกัน เอาไป ลุย ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป Rust บ่อยเท่าไหร่เหมือนแรกๆนะ คือผม เอาตรงนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะควรจะทำอะไรดีอะถ้าผมไปสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วผมต้องสร้างอะไรต่อผมไม่รู้ไง อาจจะต้องสร้างเตาเพื่อจะ หลอมหินหลอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่ได้เรียนรู้เลยเลยไง ไม่ค่อยได้เล่น คือตอนแรกก็ติดนะเกม Rust แต่ว่าพอซื้อ Plano Battleground มาแม่งติดกว่า <laughs> ชิบหาย โอ้ยตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีใครสร้างบ้านนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี นี่มันดินปืนใช่ไหม gunpowder หรือว่ามีคนมาสร้างอุ้ย มีคนมาสร้างบ้านแล้วนี่ เดี๋ยวทำไมบ้านเขาไม่ปิดประตูวะ เงินมันบ้านมันสร้างไม่เสร็จนี่หว่า โอเค ก็อาจจะไม่อยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวผม สร้างแม่งตรงนี้แหละ เราค่อยมาเรียนรู้กันด้วยกันนะฮะ พิมพ์เขียวมาก่อนเลย คราวนี้ผมจะสร้างเป็นบ้านหลังใหญ่หน่อย เอาเป็นนี่ไปเลย 3x3 ฮะ แม่ง2ชั้นไปเลย เดี๋ยว สร้างไงว่า2ชั้น <laughs> เฮีย ต้องเอาด้านกากบาทเข้ามาข้างในนะเดี๋ยวผมขอหาทางขึ้นก่อน รู้สึกว่าทางขึ้นต้องเป็นทางนี้นะ เพราะว่านี้มันต่ำสุดละ โอเค เรามาเริ่มสร้างบ้านด้วยกันนะฮะ ข้างล่างนี้ผมจะเอาเป็น กำแพงให้หมดเลยนะผมจะไม่เอาหน้าต่างเลยหน้าต่างไว้ชั้น2โอเคไม่ต้องกลัวฮะไม้มีเป็นหมื่น <laughs> ไหนวะ เฮ้ยมันต้องสร้างไงวะข้างบนเนี่ย อ๋อ คราวนี้แหละไม่มีใคร ขึ้นมาทำร้ายบ้านผมได้เฮ้ยบ้าจะปิดตรงนี้ทำไมหรอ เฮ้ย3ชั้นได้วะเออสร้างแม่ง3ชั้นเลยเอ็ดแค่อย่างสูง โอเคไม้เหลือฮะไม้เหลือ ในมาตรงนี้ก็ต้องมาขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหม ชั้นนี้เราก็ยังไม่ต้องเอาเอาหน้าต่างหน่อยก็ยังดีฮะ เอาไว้ดูวิวทิวทัศน์ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ปิดไปเลย เจ๋ง หน้าต่างอีกบานแล้วกันเอาไว้ส่องด้านหลังด้วยนี่ก็เป็นไม้ปิดไปเลย เฮ้ยผมลืมตอนอัปเกรดเลยเนี่ยที่ผายสูงไปเนี่ย ไม้ไอ้เหี้ยมันจะพอวะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะลืมไปถึงนึกถึงตอนอัปเกรดเลย โอเคอันนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายนะฮะผมขอสร้างแค่นี้ก่อนประตูเหล็ก โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดตั้งแต่ข้างนอกก่อน เอาด้านในก่อนดีกว่านะ อันนี้แม่งใช้ทีละ200แต่แม่งโคตรเปลือง โอเคเราต้องเสริม รากฐานให้เข้มแข็งก่อน ตัวที่อะไรมาวะ เสียงเหมือนกวางฮะเสียงเหมือนกวาง เดี๋ยวประตูมาก่อน โอเคแล้วก็ สร้างแบบง่ายๆก่อนนะฮะ โอเค เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียหมูป่าไอ้สัตว์เด็ดมาก เงาใช่ไหม มันไม่ใช่กวางแม่งเป็นหมูป่า ชิบหายละ แต่ต้องไปตีมันก่อนวะ มาดิ มาให้กูแดกเลยนี่มา <laughs> มึงเปรี้ยวเหรอต้องเปรี้ยวเหรอฮะ จะเท่ เกือบตายน่ะ อะไร ได้อะไรบ้างวะเนี่ยไม่เห็นได้เนื้อเลย แต่บอกนะของหล่นหมด โอเคได้เนื้อมาฮะ หน้าต่าง โอเค ที่ล็อก นั่นแหละ ไอเวอร์ชันนี้มันไม่สามารถทำเป็นรหัสได้นะฮะมันต้องเป็นประตูเหล็ก โอเคอัปเกรดก่อน เรียบร้อยฮะ ผมต้องเอาก้อนหินมาย้ำอีกทีหนึ่ง โหไม้หมื่นกว่าไม่พอเหรอ ไม่น่าพอนะผมเดาเอา หรือเปล่า ยังฟาร์มไม่พอฮะผมฟาร์มเมื่อตะกี้ รวมมาของเก่าอ่ะ ไปต่อไปเราต้องไปที่ชั้น2ฮะโหเหมือนช่างเลยว่ะ <laughs> โอเคไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราไอ้พื้นตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันนะผมขอทำไอ้พวกนี้ก่อน ไอ้พวกกำแพงมันสำคัญกว่านะฮะ ผมนี่ช่างเทคนิคฮะ ช่างไม้ตำนาน เอ้ยน่าจะพอนะ พอเถอะสาธุ เอ้ยบันไดอัปเกรดด้วยวะเนี่ยไม่รู้นะเนี่ย มันคงอัปเกรดได้หมดทั้งบ้านแหละมั้ง โอเคไล่มาเรื่อยฮะชั้นสุดท้ายละ ดูสิคราวนี้มึงจะต่อตัวขึ้นมาตีบ้านกูได้ไหม <laughs> โอเคผมพูดเล่นนะสำหรับคนที่จะคิดจะฆ่าผมขอโทษ อย่าฆ่าผมเลย โอเคนะผมก็เสร็จแล้วนะกับบ้านผมรู้สึกว่าข้างบนมันจะแหว่งๆนะ <laughs> หลังคามันไม่โอเคฮะไม่เป็นไรช่างมัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาก้อนหินนะครับผมเพื่อที่จะมาอัพฐานบ้านให้เป็นหินก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนถึงบ้านแล้วกันถ้าทางน่าจะไกล โอเคแล้วผมมาถึงบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาก้อนหินไปกัน แต่ผมนับก่อนนะ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000นะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคเอาไปก่อน โอ้ ของเต็มว่ะ มีนี้อีก <laughs> เยอะชิบหายเลย เดี๋ยวธนูออกไปแล้วกัน วางนี้ก็ได้ โอเคประมาณ10,000 กว่านะครับผม ดูซิว่าผมจะสร้างได้ถึงแค่ไหน ตัวอะไร ตัวอะไร ตกใจหมด อ๋อ น้องกวางนี่เอง <coughs> ขออภัยด้วยฮะ โอเค เราจะมาเริ่มจาก กำแพงก่อนแล้วกันนะฮะ อ๋อ ใช้ทีละ300ฮะ นี่ อันนี้ด้านใน อันไหนด้านในวะเนี่ย อันนี้น่าจะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นด้านนอกแหละ นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ แต่ประตูแม่งโคตรกาก มี10,000เนี่ย 10,000 กว่าฮะ ตอนนี้ชั้นล่างก็ปาไปจะเหลือ 9,000 แล้วเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นด้านในฮะ ด้านพื้น โห ไม่ใช้เรีย300หมดเลยอะทุกพื้นทุกอะไรเลยอะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีสัตว์ป่าอยู่ด้านนอกฮะ บันไดผมยังไม่จำเป็นฮะ เดี๋ยวเราเอากำแพงก่อนแล้วกัน เอาอะไรที่มันจำเป็นก่อน ตอนนี้เหลือ 7,000 ละ ตัวอะไรมันอยู่รอบบ้านเราวะ ไม่ต้องเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายแน่เลยไม่งั้นมันไปแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยว 4,000 แล้วสัตว์ น่าจะพอ โอเค มันก็สร้างไม่ยากเท่าไหร่นะ น่าจะพอฮะ น่าจะพอ เฮ้ย พอดิ เอ้ย พอ อุ้ยเหี้ย โอ้โห ไฟร้อน เอ้ย ไม่ใช่ โดนไฟ ไฟ <laughs> ร้อนเฉยเลยกู อ่าฮะ ที่เหลือก็ หลังคาได้ไหม หลังคาละ นั่นหินแล้วเหรอ อ๋อ มันอาจจะอยู่ด้านนอกฮะ เราจะต้องออกไปดูด้านนอก หลังคานี่เกือบเสร็จฮะ ตรงนั้นแม่งเข้ามาได้ปะวะ โคตรเสียวแม่งเข้ามาเลย ไม่พอละหิน โอเค เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันนะฮะว่ามันจะสวยหรูแค่ไหน เนี่ย แต่ผมขอดูประตูก่อนนะฮะ เราต้องทำยังไงถึงจะได้ประตูเหล็ก มีบอกหรือเปล่าวะ Metal Furnace มันคืออะไรวะ Metal Furnace เนี่ย คือต้องเอาไปหลอมหรือเปล่า ต้องใช้นั้นนะฮะประตู เวละ เนี่ย แต่ไม้ผมมีพออยู่ อันนี้เป็นประตูเหล็กนะครับ ผมว่าน่าจะต้องเราต้องสร้างอันนี้ก่อนนะ อันไหนวะ ไอเตาหลอม อันนี้เตา อันนี้เครื่องขุดเจาะน้ำมันนะฮะ ไอเตาอยู่ไหนวะ อ้าว อันเนี้ยใช่ไหม ใช้หิน500อันนี้ผมมีหมดเลยฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างนี้กัน แต่ด้านนอกรู้สึกว่า ตัวหาอะไรวิ่งป้วนเปี้ยนอยู่ ไม่กล้าเสี่ยงกลัวเป็นหมี ถ้าเป็นหมีผมตายแน่ เชี่ยหมี <laughs> สัตว์เอ้ย แล้วกูจะออกยังไงเนี่ย เวละ แม่งไม่ยอมไปด้วยดิ โห ตรงนี้สัตว์ป่ามันดุร้ายเกินไปปะวะ มันทำลายบ้านผมอยู่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนดีกว่า เอาของเก็บก่อน ไม่อยากเสี่ยง ไปยังวะ ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูขึ้นนี่ก่อน ตัวอะไร หมีจริงๆด้วยฮะ เสียงอุ้มเท้าแม่งโคตรใหญ่ อ๋อ นั่นไง บ้านเราจะเป็นเหมือนกระเบื้องนะฮะ โอเค ผมต้องไปเอา ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องคราฟนะฮะ ก็คือ เตาหลอมอันนี้นะครับ ผมต้องไปเอา low gas fuel นะฮะ มันอยู่ที่บ้านผม แล้วก็ ไม้ แล้วก็หิน โอเค น่าจะพออยู่ ก้อนหินเดี๋ยวเราตีแถวนี้ก็ได้ ชิบหายแล้วกูเก็บของไว้ข้างบน แป๊บหนึ่ง โอเค เราไปฟาร์มหินกันก่อนนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้ต้องการหิน เพื่อที่จะทำประตู ต้องสร้าง เตาหลอมก่อน ผมว่าน่าจะเอา metal เนี่ย ไปหลอม จะเอากำมะถันน้ำหาเลยเนี่ย เนี่ยฮะต้องเอา metal ไปหลอมอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันกลายเป็น metal furnace โอเคตอนนี้ผมต้องการก้อนหินนะโอ้ metal เดียวเอา metal ก่อนก็ได้ ก้อนหินก่อน นี่ครับอาวุธนี้ฟาร์มหินได้เร็วมากฮะ เขาบอกว่าต้องใช้ ไอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ metal pipe นะฮะ metal pipe กับอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละที่พี่อรุณบอก โอเค กลับบ้านกัน ต้องเดินระวังหน่อยฮะ ไม่รู้ว่าไอ้นี่ airdrop ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่airdrop หล่นตรงไหนวะ ก็ลืมมองเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน ต้องเดินกลับดีๆฮะ เดี๋ยวงานเกิด ลืมฟาร์มไม้เลย โอเค ต้องใช้ไม้ด้วยใช่ไหม <laughs> ตอนแรกผมก็ไม่รู้มันตีได้นะฮะแม่งเสือกตีได้เฉย เกมนี้แม่งทุกอย่างมันเป็นทรัพยากรหมด โอเคเราฟาร์มไม้ไปพลางๆก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมไปกด บวกปืนไอ้อันนั้นยังนะไอ้ มันมีปืนใหม่เพิ่มมาผมจำได้อะนะตรงนั้นผมยังไม่ได้กดชัวร์เลยถ้าผมไปผมโดนแน่ เนี่ยอีกปัญหาหนึ่งนะที่ผมอยู่ที่นี่แล้วมันลำบากเวลาผมเข้ามาใหม่ๆอ่ะ ไม่ได้เข้าใหม่ดิคือแบบ เราไม่ได้เล่นแบบสักวันสองวันเงี้ยไม่รู้ว่าเขาสร้างปืนไปตรงไหนบ้างใช่ไหมเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ตายอีก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ด้านนอกก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีอะไรให้เขาช่วยเหลือก็ค่อยมาคุยกับพวกเขาแล้วกันนะฮะ คือผมยังไม่ค่อยเซียนพอแล้วผมจะสร้างเตานั้นได้มันสูงไปปะวะ ถ้าอยู่ในบ้าน เนี่ยบ้านผม มันอัปเกรดไม่ได้แล้วครับมันก็อยู่ได้แค่นี้แหละ รู้สึกว่าเขาสร้างได้ให้ผมได้อลังมากเลยนะ คือในประตูเหล็ก อย่างโหด ข้างในนี่อันนี้เตาน่าจะเป็นเตาหลอมขนาดเล็ก โอเคเดี๋ยวเอา ไหนวะ ไออันเนี้ยฮะนี่ อันนี้หาได้จากไหนก็คือหาได้จากไอ้พวกรถที่มัน มันจะให้เราเขาเรียกว่าอะไรวะมันเหมือน drop มาให้ฮะ เป็นจุดฟาร์มของพวกเขาที่นี่นะเยอะมาก เอาเหล็กปะวะเดี๋ยวดูก่อน โอเคตอนนี้ครบแล้วเราสามารถ craft อันนี้ได้แล้ว กูกด craft ไปเลยไหม เดี๋ยวไปบ้านนู้นก่อนดีกว่าเผื่อแม่งมีผิดพลาดทางเทคนิค อ้าวไม้ผมพอแล้วอ๋อไม้มีอยู่ เดี๋ยวเอา metal ไปก่อน เอาพวกแร่ธาตุไปให้หมดฮะ ไอ้พวกนี้ผมว่าเนี่ยฮะเนี่ยเอาไว้สร้าง ไอ้นี่ได้ ขวานที่ผมใช้อยู่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันต้อง craft คู่กับอะไร ดูให้ก็ได้ ทูส ไหนวะนี่ครับ เฮ้ยคนละแบบเหรอ อันนี้ก็ต้องใช้ไอ้เหล็กไอ้ metal furnace นี่ครับผมใช้ metal pipe 1อัน <coughs> แล้วก็ metal blade 5อันเอ้ามีนี่ เดี๋ยว metal blade กูมีกี่อันวะ ไอ้เหี้ยมืดแล้วด้วยเวละกู เอ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่พออยู่พออยู่ นี่อ่ะ โหใช้โคตร นาทีนึงอะ ทั้งมืดแล้วว่าผม แต่ยังวิ่งไปได้อยู่โอเครีบไปฮะ เขียวจะนำทางผมไปฮะไฟโคตรสวยเลยอะเขาทำได้ไงวะ โอเคต้องรีบไปฮะ ชิบหายไม่ได้เอาคบเพลิงมาด้วย เวละกู โอเคส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ชื่อว่าเซิร์ฟออร่านะครับ แล้วก็ใครที่หาเซิร์ฟไม่เจอผมไม่รู้ต้องทำยังไงนะมีน้องคนนึงบอกให้ผมต้องคุยกับเจ้าของเซิร์ฟอะ คือผมเพิ่งเล่นได้ไม่ผมเล่นยังไม่ถึงเดือนเลยเกมที่ผมไม่รู้ว่ามันต้องคุยยังไงก็ต้องถามคนไหนคือเจ้าของเซิร์ฟผมไม่รู้จริงๆนะครับ ขออภัยด้วยนะ เห็นแสงปืนเห็นแสงรอบปืนไกลๆเลย ไอ้บ้านหลังนู้นอะ What the fuck โอเคเราใกล้ถึงแล้วครับ บ้านฉัน ก็ถือว่าเดินสะดวกดีนะตอนคืนไม่เหมือน The Forest ฮะ The Forest นี่ตอนคืนนี่ผมโคตรกลัว <laughs> แม่งเดินกันวุ่นเลยชิบหาย ไอ้พวกคนป่า โอเคนะเมื่อกี้ <laughs> เข้ามาในบ้านแล้วแม่งมืดพอดีฮะแล้วไม่ได้เอาคบเพลิงมาด้วย เดินขึ้นคนลำบาก โอเคเราจำทางคำทางเอาก่อน รู้เลยนะฮะเวลาเราไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วแม่งรู้สึกไง ชิบหายละเดี๋ยว อ้าวชิบหายแล้วเอ้ย กี้มีให้โอเพนอยู่ สร้างไว้ตรงไหนวะเนี่ยอีพาย โอเค บ้านสว่างขึ้นมาทันทีโอเคเดี๋ยวผมได้นะฮะไม่รู้ว่ามันจะ เชี่ยแม่งใหญ่เกินไป <laughs> กูว่าแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย ผมมันใหญ่เกินไปฮะไอ้เตาหลอมยักษ์เนี่ย ถ้าไว้ด้านนอกก็อาจจะโดนรูทของได้ถ้าผมทำลายนี่ทิ้งได้ไหม ลองตีดิ โอ้โหก็กูจะทำลายพังคงจะเป็นชาติแน่เลย ประเด็นคือรีบสร้างเกินไปฮะรีบสร้างให้มันเป็นหินทั้งหมดเกินไปใช่ไหม โอเคเราไม่รู้นะ เอาโอเคนะผมเดี๋ยวไว้ เจอกันใน EP ที่ 7 นะครับ กับการที่ จะไปทำ ประตูเหล็กนะต่อไปแล้วก็จะสร้างอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวดูเอานะฮะ นี้บ้านผมจะขยายอาณาเขตไปเรื่อย <laughs> โอเคขอบคุณที่รับชมนะก็ขอบคุณ หมู่บ้าน ที่ได้ช่วยเหลือผมมานะครับหมู่บ้านของคุณจีหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนในหมู่บ้านแหละที่ช่วยเหลือนะฮะ โอเคไว้เจอกันใน EP ที่ 7 ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน